สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาจับปลาคาร์ฟนะครับ ผสมพันธุ์ให้ดูนะครับ หลังจากที่มีลูกค้าหลายๆคนถามนะครับว่าปลาไซส์ไหนนะครับ สามารถจับเริ่มผสมพันธุ์ได้นะครับ วันนี้ผมก็เลยนำปลาไซส์นะครับ ที่มีลูกค้าถามเยอะที่สุดนะครับ ก็คือส่วนมากเขาจะเลี้ยงปลาไซส์เนี้ยกันเยอะนะครับ ก็คือไซส์ตั้งแต่ สามสิบห้า จนถึง สี่สิบ เซนนะครับ สองไซส์เนี่ยจะมีลูกค้าถามมาเยอะมากนะครับ ว่าเพาะพันธุ์ได้ไหมนะครับ วันนี้เราก็เลยไปจัดหาซื้อมาเลยพ่อแม่พันธุ์นะครับ ไซส์ก็ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ เซนนะครับ สองสายพันธุ์นี้จะเป็นสายพันธุ์ปลาดอยนะครับ ก็ไม่ได้มีราคาแพงอะไรมากมายนะครับ คือเอามาเน้นเอามาเพาะพันธุ์ให้ดูนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะปลาถูกจะปลาแพงจะปลาไทยปลาลูกนอกปลาญี่ปุ่น วิธีเพาะเหมือนกันหมดนะครับ เพราะว่าฉะนั้นวันนี้เลยเอาปลามาทดลองเพาะให้ดูกันนะครับ ตอนนี้เราน็อกยาสลบไว้นะครับ แต่เราจะเริ่มฉีดฮอร์โมนเลยนะครับสำหรับขั้นตอนการผสมฮอร์โมนเนี่ยผมจะขอข้ามไปเลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ซื้อฮอร์โมนจากทาง KKB Class Room เนี่ยเราจะมีวิดีโอวิดีโอนะครับ วิธีผสมฮอร์โมนให้ดูต่างหากนะครับ เดี๋ยวผมขอตั้งขยับกล้องแป๊บนึง บริเวณที่ฉีดนะครับ ก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับนะครับ ช่วงคีบหลังนะครับ ตรงโคนมันนะครับ ตรงนี้นะครับแทงเข้าไปด้านใต้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ปลาเริ่มนิ่งแล้วนะครับ แทงเข้าไปได้เลยนะครับ เอียงเข็มขึ้น สี่สิบห้า องศา แทงไม่ต้องสุดเข็มนะครับ แค่ประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนก็พอนะครับ แล้วก็เดินยาเข้าไป ชึบ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอานิ้วกดเข็มนะครับ แล้วก็ดึง แล้วก็นวดนะครับนวดให้ยากระจายเข้าสู่กล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็กันยาไหลย้อนกลับนะครับ แล้วก็ปล่อยลงอ่างไป อันนี้เป็นโดสของตัวเมียนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ค่อยๆทำนะครับ ทำสองคนช่วยกันก็ได้นะครับ ขั้นตอนการวางยาสลบเนี่ยอาจจะยากสักนิดหนึ่งนะครับ พยายามอย่าวางยาสลบให้ปลาเหงือกนิ่งไปเลยนะครับ ให้มันยังพอพังงาบพังงาบได้นะครับ แล้วปลามันจะฟื้นไวนะครับ อย่างอันเนี้ยคือเหงือกเหงือกเหงือกไม่ขยับละ มันก็ฟื้นได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะฟื้นช้าหน่อยนะครับ อาจจะไม่เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ อันนี้ผมทำมาจนชำนาญแล้วนะครับ นะครับ ฉีดเข้าใต้โคนครีบหลังนะครับ เหมือนกันนะครับ แทงเข็มไม่ต้องลึกนะครับ ปึ๊กเข้าไป ไม่เกิน ศูนย์จุดห้า เซนก็พอนะครับ แค่นี้เองนะครับ อันนี้ที่เห็นผมทำไวๆนี่คือผมทำจนชำนาญแล้วนะครับ นะครับ เพศตัวเมียก็จะเป็นออกสีชมพูแดงๆนะครับ ท้องบริเวณนี้นะครับ ตั้งแต่คีบว่ายจนถึงคีบท้องเนี่ยมันจะนิ่มๆนิ่มๆแบบนี้นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นปลาดอยนะครับ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ หลังจากฉีดฮอร์โมนไปแล้วเนี่ย ปลาเขาก็จะเริ่มว่ายไล่ผสมพันธุ์กันเองตามธรรมชาตินะครับ ตอนนี้เราก็รอให้ปลาฟื้นนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ปลาพ่อแม่พันธุ์เราก็ฟื้นจากยาสลบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นับไปอีกแปดชั่วโมงนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ หลังจากฉีดฮอร์โมนไปได้แปดชั่วโมงครับ ปลาเขาก็จะเริ่มว่ายไล่ผสมพันธุ์กันนะครับ แล้วมันก็จะไข่ออกมาแบบนี้ นี่นะครับ ไข่ปลานะครับ เม็ดเหลืองๆใสๆเล็กๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะติดอยู่ตาม รังเทียมที่เราทำด้วยเชือกฟางนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือไข่ปลาคาร์ฟนะครับ จริงๆอะถ้าสมมุติเราจะปล่อยให้ปลาไล่ผสมกันตามธรรมชาติเนี่ย เราจะต้องใส่ รังเทียมที่ทำด้วยเชือกฟางพวกนี้ลงไปเยอะๆนะครับ เพื่อที่ว่าไข่ปลาจะได้มีที่ยึดเกาะนะครับ ไม่งั้นมันจะร่วงลงข้างล่างครับ แต่ด้วยทาง KKB Class Room เนี่ยจะทำการผสมเทียมแบบรีดไข่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะจับปลาวางยาสลบนะครับ เพื่อ รีดไข่ผสมกับน้ำเชื้อนะครับ แต่ถ้าเป็นมือใหม่เพิ่งจะเริ่มเพาะเนี่ย ผมก็แนะนำว่าให้ฉีดแล้วก็ทิ้งไว้แปดชั่วโมงครับ แล้วก็ปล่อยให้ปลาว่ายไล่ผสมพันธุ์กันแบบนี้นะครับ